สวัสดีค่ะ น้องตุ๊กตาเองนะคะ วันนี้ก็มาต้อนรับคุณผู้ชมด้วยความสดใสเช่นเคยนะคะ ในเกม Nine Song of Fantasy ค่ะ หากคุณกำลังมองหาเกมมือถือเล่นง่าย ผ่อนคลาย สบาย เก่งได้เร็ว มีเนื้อเรื่องที่ชวนติดตามภาพสวย เป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ที่ผสมผสานตำนานนิยายจีนได้อย่างลงตัว Nine Song of Fantasy เป็นเกมที่คุณห้ามพลาด ใช่ค่ะ เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะคะยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเห็นความแตกต่างระหว่างคลิปนี้กับคลิปที่แล้วไหมคะ ถึงจะเป็นน้องตุ๊กตาคนเดิมแต่ก็สวยขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรชุดแฟชั่นต่างๆค่ะ ดูสิเห็นไหมล่ะเล่น quest ก็ได้แล้ว รวมถึงมีปีกด้วยแหละคุณผู้ชม เกมนี้ก็ต้องบอกว่าเล่นมันพอสมควรเลยนะคะ มันแค่ไหนไปดูเลยค่ะ ตายซะ อีนี่เขาเป็นผู้ชายปะหรือเขาเป็นกระเทย ชุดเขาเหมือนกระเทยเลยอะ ไม่ได้กระเทยจะเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้ตายซะ ไม่กูตายมึงก็ตายได้แหละ อุ้ยมันไม่ตายเลยอ่ะอุ้ยสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยบอสมันจะตามมาวะมันไม่ตามดีนะอีสัตว์ดีนะระบบเกมมันไม่ได้ฉลาดขนาดแบบอีบอสมันเดินไล่ตามอ่ะ เราตียามันก่อนเราสู้หัวหน้าไม่ได้เราสู้ ดื่มรูเลือดโดนยามฆ่า อีเวนโอ้โหมันไปปะคะยังไม่พอเกมนี้ยังเล่นง่ายแล้วก็เล่นสบายสบายแบบเอิ่มอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมข้อดีของเกมนี้อย่างหนึ่งนะคือแค่หนึ่งคลิกนะทุกคนแล้วเราก็สามารถไปทำเหี้ยอะไรได้รวมถึงหลับตาด้วย กำลังใส่ตาแป๊บนึง เนี่ยลดปะ แล้วนางก็แบบเดินไปของนางของนางจนเสร็จอะและนี่ก็คือหนึ่งในข้อดีของเกม Nine Songs of Fantasy นั่นเองนะคะคุณผู้ชมยังไงก็แล้วแต่การเล่นเกมมือถือก็ต้องมีการเติมงงเติมเงินต่างๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันมีแบบแพ็คกงแพ็กเกจและสิ่งที่ล่อตาล่อใจเยอะมากมายซะเหลือเกินนะคะวันนี้น้องตุ๊กตาค่ะจะมาแนะนำนะคะว่าเออเพื่อนๆถ้าจะเริ่มเติมเงินแบบกรุบกริบให้พอสนุกเนี่ยเราควรจะเติมแพ็คไหนเติมอะไรยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะอันแรกนะคะที่น้องตุ๊กตาแนะนำเลยนะคะก็คือกดที่สวัสดิการค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กดไปที่แพ็คเลเวลนะคะจะมีบัตรรายเดือนอยู่เห็นไหมคะเก้าสิบเก้าบาทกับสี่ร้อยยี่สิบเก้าบาทหรือว่าจะเติมทั้งสองแพ็คไปเลยนะคะสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะได้หินหยกจิตนะแล้วก็ได้ตำลึงทองด้วยแล้วก็อัตราการ drop อาวุธสีส้มมาดิเป็นไงล่ะเออแล้วก็กรอบรูปโปรไฟล์นะคะก็ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากแบบว่าเออเติมกรุบกริบนะคะก็สามารถเริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาทได้เลยนะคะอันนี้น้องตุ๊กตาแนะนำนะคะ โอ้โห ขายเก่งขนาดนี้ได้คอมมิชชั่นปะนะไม่มีค่ะ ขายด้วยความสัตย์จริงล้วนๆค่ะ ด้วยความชื่นชอบล้วนๆเลย และสำหรับคนที่เติมเงินครั้งแรกนะคะ ทางตัวเกมก็มีสวัสดิการต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิตนักสู้ระดับ เอส เอส นะคะ รวมถึงชุดแฟชั่นด้วย มันปังปะล่ะ
สุดปังปัง Pretty girls on my bestie.
ปะล่ะสักเล็กน้อยละกันเป็นทริคสักเล็กน้อยนะคะสำหรับคนที่ซื้อหินหยกจิตมาแล้วไม่ว่าจะทางนี้หรือทางไหนนะคะคุณผู้ชม ไปที่สวัสดิการเช่นเคยค่ะ แล้วกดหมูน้อยโชคดีคุณผู้ชม เราสามารถฝากหินหยกจิตตรงนี้ได้ เราจะได้เป็นดอกเบี้ย เห็นไหมล่ะ เกมเนี้ยเขาแบบใส่ใจผู้บริโภคนะ อย่าลืมไปฝากธนาคารก็ด้วยนะคะคุณผู้ชม ยังไม่พอนะ ถ้าเพื่อนๆมีหินหยกจิตในปริมาณหนึ่งสามารถซื้อของได้ราคาศูนย์บาทอีกด้วย อ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่น่าเติมหมายถึงว่าน่าเอามาซื้อต่อเนาะก็คือเราสมมติถ้าใครจะเติมหินหยกจิตอ่ะก็ลองคำนวณตรงนี้นะครับคร่าวๆว่ามันน่าจะประมาณกี่บาทพันสองคือเติมสี่เก้าเก้าซึ่งไม่แพงนะ เราก็จะได้ปีกทองอันนี้แล้วอะทุกคนแล้วก็ได้หยกจิตคืนมาด้วยเท่ากับเหมือนเติมเงินเพื่อให้ได้โควต้าในการซื้อฟรีอ่ะ และเราหยกจิตตรงเนี้ยที่ผมบอกให้ไปฝากธนาคารอ่ะทุกคน เออ ก็เหมือนคือเครื่องสับตรงเนี้ยเราได้ของฟรีเลยนะ มันลดนะ อันเนี้ยควรสำหรับสายเติมเงินน่ะอย่าพลาดนะ อันเนี้ยมันลดเลย อันต่อไปค่ะคุณผู้ชมให้ไปกดที่สวัสดิการเช่นเคยแล้วกดที่แถบทุนเติบโต อันเนี้ยเราจะได้รับของรางวัลนะคะคุณผู้ชม หลังจากเราเลเวลมากขึ้นซึ่งเกมเนี้ยอย่างที่รู้กันเลเวลมันขึ้นไวมาก อันนี้ราคาเพียงแค่หกร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองแต่คุณผู้ชมดูดิคุณผู้ชมได้ตั๋วกาชาเยอะมากเลยนะรวมถึงตำลึงทองก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วจริงๆเกมนี้จำเป็นต้องเติมเกมไหมอะจริงๆแล้วก็ไม่ต้องนะคะแต่เล่นเกมมันก็ต้องสนุกนิดนึงแล้วก็ต้องเก่งขึ้นนิดนึงก็เติมแบบกรุบกริบก็ได้แล้วบางทีก็มีสุลต่านมาตบเราอะดิ อุ้ย เอา เราโดนคนด้วยกันตีอะ คุณสุลต่านอย่าทำอะไรอย่างนี้สิคะโอ้นี่นะคะข้อข้อเสียของการที่เราเป็นตัวเล่นฟรีนะคะทุกคนก็คือทำไม เราสู้สุลต่านไม่ได้ ไม่นะ ขอหนูตีบ้างได้ไหมอ่ะหลังจากที่แนะนำแพ็กเกจเติมเงินเติมเกมต่างๆไปแล้วเราไปดูในเรื่องของแฟชั่นบ้างดีกว่าค่ะแล้วมาดูกันว่าอันดับสูงๆเนี่ยเขาเติมเงินกันไปเยอะไหมเขาแต่งตัวกันยังไงไปดูกันเลยค่ะทุกคนเกมนี้มันมีในเรื่องของแฟชั่นด้วยนะซึ่งข้อดีของเกมนี้คือแฟชั่นอ่ะมันไม่ได้แบบว่าแค่ความสวยงามประดับแบบเปล่าๆปี้ๆอ่ะเห็นไหมทุกคนไม่ว่าจะเป็นปีกสัตว์ขี่นะครับ เวลาสมมติเรา up level มันเนี่ย เห็นป่ะค่าพลังมันก็สูงขึ้นด้วยนะครับรวมถึงนี่ทุกคนแฟชั่นนะคะก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันใส่มันร่างกายเราเนี่ยนอกจากความสวยงามแล้วอ่ะคุณผู้ชมมันทำให้ค่าพลังรบเราสูงขึ้นด้วยอ่ะเดี๋ยวเรากดแฟชั่นทีละอันอย่างเห็นนะมันจะมีค่าพลังลบที่เวลามันสวมใส่อ่ะเนี่ย ก็คือไม่ได้แค่สวยนะคะ ก็คือยังแบบสวยด้วยเก่งด้วยวินี่รอดอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ เป็นขี้ปลาเหรอวิน่ารักอุ้ยอันนี้สีทองเนาะอุ้ยแต่สีม่วงก็สวยนะ ทุกคนดูดิแบบถึงว่าเกรดสีม่วงอ่ะ ไม่แย่เลยว้ายนี่น่ารักมาก คนอื่นเขาอาจจะอยากได้แบบชุดสีทองสีแดงอลังการนะ แต่ว่ากูอยากได้ชุดน่ารักอะดูดิ มึงน้องคุณหมูอ่ะ โอ้ยแล้วคงได้จากการเติมเงินแล้วก็กิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันค่อยๆทยอยเปิดนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาส่องกันดีกว่านะครับทุกคนว่าเฮ้ยคนที่เขาเป็นสุลตงสุลต่านอะไรอย่างเงี้ย เรากดที่อันดับนะ ดูว่าเออเขาเติมอะไรกันไปบ้างเขามีอะไร <gasps> ดอก <laughs> มึงเราดูยากจนเลยอ่ะ มึงดูชุดเขาดิ ดอก เป็นน้องฟินิกส์กันดิ เฮ้ยชอบอ่ะ ชอบตรงไหนรู้ปะชอบตรงที่ชุดแฟชั่นแต่ละคนอ่ะเขาทำไม่เหมือนกันเลยหมายถึงว่า ทุกคนอ่ะ แบบมีสไตล์ของตัวเองอ่ะ แบบฉันจะใส่แบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแนะนำการเติมเงิน เบื้องต้นก็เติมเป็นรายเดือนก่อนเนาะคุณผู้ชมที่แบบเริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าใครแบบอยากความสวยงามอย่างเงี้ยก็สามารถเติมแฟชั่นได้นะคะ เพราะว่ามันทำให้ตัวละครเก่งขึ้นด้วย ไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Nine Song of Fantasy นะคะ มาเป็นเพื่อนเล่นกับตุ๊กตาได้นะคะคุณผู้ชมใครเจอตุ๊กตาก็ทักทายด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ หรือว่าถ้าชื่นชอบกันก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับ ถ้าอยากสนับสนุนกัน ก็สามารถสมัครสมาชิกนกกันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นนกหนับหนุนหรือนกดุบหนับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ
I'm gonna throw my memories away. Now I feel I'm done.